ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ HONOR X9c 5G ครับ เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง HONOR นะครับ เป็นมือถือรุ่นแรกในปีนี้ของเขาเลย ก็เปิดมาก็โอ้โห ให้สเปคมาโหดแล้วก็จัดเต็มมากๆเลยนะครับ ครั้งนี้ผมมีโอกาสได้เครื่องมาก็อยากจะนำเข้ามาลองเล่นเกมลอง test เกมให้ทุกคนดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม Free Fire Max แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นมือถือที่ขายใน rate ราคาหมื่นต้นๆ ที่ให้ของมาแน่นมาครบมากๆครับทุกคน ก็นี่เข้าเกมมาได้แบบโอ้โหเร็วมากครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือช่วยนะครับ จะเป็นตัว Game Manager เนาะเอาไว้ปรับโหมด เอาไว้แบบ ห้ามรบกวนป้องกันการสัมผัสที่ผิดพลาดแล้วก็เล่นแอป pop-up อะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานตรงนี้ได้ เข้าเกมมาได้เร็วมากๆเลยนะครับ แน่นอนครับเป็นเกม Free Fire Max ตัวกราฟิกของเขาเนี่ยผมจะปรับสุดแบบนี้เลยนะครับทุกคน ตัวชิปของเขานะก็จะเป็นตัว Snapdragon 6 Gen 1 นะครับ ก็เป็นที่ ต้องบอกว่าตัวแรงในระดับหนึ่งครับ ตัวแรงตัวแรงใช้งานได้ครบเลยนะครับ เป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่ขายใน rate ราคาหมื่นต้นๆ ที่ให้ดีไซน์ตัวเครื่องมาสวย แล้วก็มาพร้อมกับความแบบโอ้โหแข็งแกร่งมากๆเลยนะ ตัวเครื่องนะครับสามารถที่จะกันน้ำได้ในระดับ IP65M นะครับ กันการกระแทกรอบด้าน 360 องศาครับ ป้องกัน 3 ชั้น ป้องกันการรั่วซึมของน้ำนะครับ ตัวนี้เนี่ยตัวขอบตัวกระจกตัวหน้าจอคือแบบแข็งแกร่งทนทานมากๆเลยนะครับทุกคน ก็เป็นมือถือที่แบบมาต่อยอดรุ่นก่อนหน้านี้ของเขาเนาะในตัว X9B นะครับ ตัวนั้นอ่ะโอ้โหคนแบบถามหาเยอะขายดีมากๆ แล้วก็เป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่แบบแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับ มาในครั้งนี้เจ้า HONOR X9c ก็เหมือนกันครับผม แต่ว่าในเรื่องตัวสเปคเนี่ยก็ให้มาดีเหมือนกันนะ เขาได้หน้าจอมาที่ 6.78 นิ้วนะครับ เป็นจอโค้ง AMOLED นะ Refresh Rate ก็ 120 Hz แล้วก็ค่าความสว่างสูงสุดของหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 4,000 nit เลยนะครับ มาพร้อมกับแรม 12 กิกหน่วยความจำ 256 กิกครับ แบตเตอรี่ของเขาเนี่ย 6,600 มิลลิแอมครับ ฟังไม่ผิดครับ มือถือเครื่องบางๆ สวยๆ แบบนี้ครับ ก็คือได้แบตเตอรี่ความจุมาที่ 6,600 มิลลิแอมนะครับ มาพร้อมกับชาร์จ 66 วัตต์นะครับทุกคน ดีมากครับ เอาจริงๆ ลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่เร่งไป 300%แบบนี้ได้ครับ สามารถที่จะเร่งเสียงได้แบบกระหึ่มเลยเนาะ เชื่อมต่อ 5G นะครับผม Wi-Fi ก็จับได้ตัว 2.4 GHz 5 GHz อยู่แล้วนะครับ เป็นมือถือที่ต้องบอกว่าถึกทนแล้วก็คุ้มที่สุดของความแข็งแกร่งครับ อันนี้คือสโลแกนของเขา อ้าว จะได้เล่นไหมล่ะเนี่ย เกือบจะ 2 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปตอนที่โดดเสร็จเลยแล้วกันเนาะ อยู่บนเครื่องบินเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลามากครับ อ้าวกำลังจะตัดไปตอนโดดก็โอเคเขาตัดมาแล้วนะครับ ได้เล่นแล้วได้เล่นแล้วไม่ตัดแล้วกัน ปล่อยรันเลยแล้วกันเรา ตัวละคร โอเคครับตัวละครชัดจอก็แน่นอนผมได้ลอง test ROV ได้ลอง test PUBG ไปแล้วนะครับทุกคนคือเล่นได้ดีมากสิ่งที่ผมชอบนะก็คือลำโพงกระหึ่มแล้วก็ ความร้อนของเขาเนี่ยควบคุมแล้วก็จัดการได้ดีมากๆครับได้ค่อนข้างที่จะดีเลยแหละในเรื่องการควบคุมแล้วก็การจัดการความร้อนของเขานะครับจอสวยใสอยู่แล้วนะครับทุกคนไม่ต้องกังวลเลยทัชดีจอสวยใสความร้อนคุมได้ดีครับ ลำโพงกระหึ่มครับผม ใครที่แบบต้องการมือถือที่มันแบบ ตอบโจทย์ในเรื่องการใช้งานเนาะคนที่แบบใช้ชีวิตแบบ adventure บ่อยๆใช้ชีวิตในที่กลางแจ้งบ่อยๆนะครับอันนี้คือตอบโจทย์แน่นอนแล้วก็เล่นเกมแบบโอเคอาจจะไม่ได้แบบเล่นเกมเป็นหลักเป็นแบบสตรีมเมอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเล่นเกมบ้างนิดหน่อยอันนี้คือตอบโจทย์แน่นอนครับเพราะว่า ROV ก็คุมความร้อนได้ดีเล่นได้ลื่น PUBG ก็เล่นได้ลื่นครับ Free Fire เนี่ยก็คือ ภาพสวยกราฟิกสวยอยู่แล้วครับไม่ต้องกังวลเลยทุกคน เนี่ยตัวละครก็ชาร์จ ไปเราไปตามเพื่อนดีกว่า ทัชดีมากติดมือดีมากครับ ชุบโอเค เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว ได้ยาครับผมโอ้โหปืนลั่นครับปืนลั่น ตามเขาไปดีกว่า ฮึบฮึบฮึบขออนุญาตปิดลำโพงไว้แล้วกันเหมือนจะมีเสียง <laughs> โอ้โหโอ้ ยิงใครอะยิงใครอะบอกด้วยดิ เรายังไม่ได้ก่อนเนาะ โอ้โหเรียบร้อยน็อกไปแล้ว นี่เราชอบยิงคนข้างหลังแบบนี้แหละ ไม่งั้นเราโดนแน่นอนนะถ้าไม่ยิงเขาอะ ตายไปยังอะตัวนั้นอะหุยหุยมีตัว แดงๆอยู่ตรงนี้ไปไหนละ โอ้นู่นนู่นนู่น เข้าบ้านไปละ โอ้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 เก็บหน้ามืดเลยเรา ของเพียบเลย เก็บเข้าไปลูกเก็บเข้าไป อันไหนใช้ไม่ใช้ก็เก็บมา โอ้โห โอ้ยเสียใจอะลูกกระสุนหมดลืมรีโหลด โอ้โหไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เอาเจอเบอร์4อยู่ตรงนั้นเบอร์4จะจัดการได้ไหมครับ รอดูตอนต่อไป ไปเราเห็นกระเป๋าอยู่ตรงนี้แวบๆเหมือนจะเป็นของดี โอ้โห ไปใส่เรียบร้อย double kill ไปแล้วครับทุกคนเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ตอนนี้เนี่ยกระสุนจะหมดแล้วนะครับ
Enemy spotted.
อ๋อ อยู่กลางวงเลยครับ แค่เอาชีวิตให้รอดก็พอ เจอใครก็ยิงอย่างเดียวครับเพราะว่าอยู่กลางวง ตาเล็กเนียน smooth ครับภาพสวยกราฟิกสวยครับความร้อนคุมได้ดีมากเล่นเกม Free Fire Max ไม่ต้องกังวลครับทุกคนเล่นได้ดีเหมือนกันครับ ดีมาก โห ไปไหนไปไหนจ๊ะ โอ้โห เจ้าสีแลนไปใส่ หนีบ่พ้นค่อยหรอกนี่เรียบร้อยครับผม
Enemy spotted.
โหอย่างลื่นนะทุกคน เรายังอยู่ที่2คิวอยู่นะครับตอนนี้ แตกไป2ช่วยกันยิงนะช่วยกันยิงกับเพื่อนนะครับ ภาพสวยมากกราฟิกสวยมาก ดีครับดีครับทุกคนดีครับ บอกเลย ไปวิ่งตามเพื่อนดีกว่าเบอร์4อยู่ไหนจ้าเบอร์4ไปแล้ว นี่แบบนี้เลยอ่ะ ก็โอเคครับเป็นยังไงบ้างสำหรับ feeling ในเรื่องการเล่นเกม Free Fire Max นะครับภาพสวยกราฟิกสวยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นการเล่นแบบ ปรับสุดก็ยังคงลื่นไหล smooth ดีครับความร้อนคุมได้ดีจัดการได้ดีใครที่ แบบเล่นต่อเนื่องนะบอกเลยตอบโจทย์แน่นอน แบตเยอะความร้อนก็คุมได้ดีเล่นไปเถอะครับเล่นจนแบบขี้เกียจเล่นเองอะ่ะ แล้วถ้าเล่นแบบมันยังไม่สุดอะแบตจะหมดอย่างเงี้ย ก็ตัวนี้ชาร์จไว 66 วัตต์ครับชาร์จแบตเข้าไปปึ้งแป๊บเดียวก็ กลับมาเพียงพอต่อการเล่นแล้วนะครับทุกคน แบตอึด เล่นได้ดีมากใครที่แบบนะ โอ้โหเพื่อนยิงแล้ว เนี่ยครับภาพสวยกราฟิกสวยมาก ก็โอเคครับเดี๋ยวเวลาในคลิปจะยาวจนเกินไปนะครับทุกคนผมมาลองเล่นลอง test ให้ทุกคนดูประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้า HONOR X9c 5G TestGame Freefire Max นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังสนใจอยู่แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ